สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันหลังหยุดยาวไปนะครับ สัปดาห์นี้เปิดตลาดมานี่เอ่อมีเรื่องให้คุยกันเลย ตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังไปจ่อนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ แม้ว่าจะปิดแบบเอ่อผสมผสมกันไป
ค่ะ S&P ห้าร้อย ก็มีแตะ หกพันสี่ร้อย จุดระหว่างวันไปแวบหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ แต่ Nasdaq ก็ยังบวกได้นะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ส่วน Dow Jones ก็ย่อลงนิดหน่อย แต่แต่ที่น่าสนใจจริง ๆ คือค่าเงินดอลลาร์นี่แข็งขึ้นเยอะเลยนะครับ กดดันยูโรนี่ร่วงหนักเลย
ค่ะ ร่วงไปเยอะเหมือนกันนะคะ สวนทางกับน้ำมันเลยที่ปรับขึ้นเพราะกังวลเรื่องรัสเซีย
ครับ ส่วนทองคำก็ตามดอลลาร์ไป คือร่วงเหมือนกัน วันนี้เราจะมาแกะรอยกันหน่อยครับว่า เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ โดยเฉพาะดีลการค้าสหรัฐ EU ที่ข่าวออกมาดูดีเชียว แต่เอ่อมันมีรายละเอียดที่น่าคิดเยอะเหมือนกัน รวมถึงการใช้ภาษีเป็นเครื่องมือทางการทูต แล้วก็ทำไมสัปดาห์นี้ถึงแบบสำคัญมากๆกับตลาดนะครับ เอาประเด็นแรกก่อนเลยที่ร้อนแรงที่สุด ข้อตกลงการค้าสหรัฐ EU นี่แหละครับ ดูเหมือนข่าวดีนะ แต่พอลงลึกไปแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือดูเผินๆ นี่เหมือน EU ยอมเยอะมากเลยนะคะ ทั้งยอมรับภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์สินค้าส่วนใหญ่ที่ส่งไปสหรัฐ แล้วก็ลดภาษีสินค้าสหรัฐลงเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แถมยังมีคำมั่นสัญญาว่าจะซื้อพลังงานสหรัฐเอ่อตั้ง เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ แล้วก็ลงทุนอีก หกแสนล้าน
โห ตัวเลขนี่มันมหาศาลมากๆเลยนะครับ มันมันเป็นไปได้จริงเหรอครับ
เนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่นักวิเคราะห์เขาเอ่อตั้งคำถามกันเยอะว่ามันทะเยอทะยานเกินจริงไปหรือเปล่า เพราะถ้าไปดูยอดนำเข้าพลังงานจริง ๆ นะคะ จากสหรัฐทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่ถึง แปดหมื่น ล้านดอลลาร์เลยค่ะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนตัวเลขลงทุน หกแสนล้านเนี่ย ก็เหมือนเป็นแค่การรวบรวมเอ่อคำมั่นสัญญาภาคเอกชนมากกว่า ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ไปบังคับโดยตรงได้นะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกนะคะ คือข้อตกลงเนี้ยจริง ๆ มันยังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายเลยนะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ยังค่ะ เป็นแค่เป้าหมายว่าจะออกแถลงการร่วมกันก่อน ภายใน หนึ่ง สิงหาคมนี้
แค่แถลงการร่วม
ได้ค่ะ ตัวเอกสารจริง ๆ เนี่ย เอออาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลยจะได้ แถมยังมีประเด็นค้างคาอื่น ๆ อีกอย่างภาษีโลหะที่ EU เก็บจากสหรัฐสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นู่นนะคะหรือเรื่องไวน์เรื่องสุราอะไรพวกนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเลยยังมีความไม่แน่นอนสูงมากค่ะ
มิน่าล่ะครับ ตลาดถึงตอบสนองแบบนั้น ค่าเงินยูโรร่วงทันทีเลย เหมือนกับนักลงทุนเขาเอ่ออ่านเกมออกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เนื้อหาจริง ๆ ในเร็ววันนี้เท่าไหร่ การที่ดีล EU มันออกมาทรงนี้ก็ยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่าเรื่องการค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแล้วจริง ๆ แต่มันกลายเป็นเครื่องมือทางการทูต การกดดันที่สำคัญมากๆ ซึ่งเราเห็นภาพชัดขึ้นในอีก สอง เคสที่เกิดพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ค่ะ เคสแรกก็คือรัสเซีย สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดขึ้นเยอะเลย ทรัมป์ลดเส้นตายให้ปูตินเหลือแค่ สิบถึงสิบสอง วัน จากเดิมตั้ง ห้าสิบ วันนะนะ เพื่อให้เกิดการหยุดยิง
เร่งมากเลยนะครับ
ค่ะ แสดงความไม่พอใจชัดเจน แล้วก็ขู่จะใช้มาตรการคว่ำบาตรทุติยภูมิด้วย
คว่ำบาตรทุติยภูมิอันนี้คือยังไงนะครับ ก็คือการไปลงโทษประเทศที่ สาม หรือบริษัทนอกรัสเซียที่ยังทำธุรกิจกับรัสเซียอยู่นะคะ ซึ่งถ้าทำจริงนี่อาจจะกระทบไปถึงจีนถึงอินเดียเลย
โหกระทบเป็นวงกว้างเลยทีนี้ แล้วการขู่แบบนี้มีโอกาสทำจริงแค่ไหนครับ หรือแค่กดดันเฉย
นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าเอ่ออาจจะเป็นการขู่เพื่อกดดันให้เกิดการเจรจาก่อน หรืออาจจะค่อยๆ ขึ้นภาษีแบบเป็นขั้นๆ ไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ก็มีมุมที่น่าสนใจนะคะว่าทรัมป์เองก็อาจจะมองเห็นโอกาสทางเศรษฐกิจหลังสงครามเหมือนกัน มีการพูดถึงเรื่องการเข้าถึงแร่ rare earth ของรัสเซียด้วยทำนองนั้นค่ะ
ๆ ครับผม อีกกรณีที่ใช้การค้าเป็นเครื่องมือได้ชัดเจนมากๆ ก็คือเรื่องบ้านเรานี่แหละครับ ไทยกับกัมพูชา
ใช่เลยค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก คือหลังจากมีการปะทะกันที่ชายแดนแค่ ห้า วันเอง ทรัมป์ก็โทรศัพท์ถึงรักษาการนายกไทย แล้วก็นายกกัมพูชาเลย ยื่นคำขาดง่ายๆเลยว่า จะไม่มีข้อตกลงการค้าถ้ายังไม่หยุดยิง พร้อมขู่ขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ตกลงภายใน หนึ่ง สิงหา
แล้วผลเป็นไงครับ
ผลก็คือเกิดการเจรจาหยุดยิงที่มาเลเซียทันทีเลยค่ะ นี่เป็นรูปแบบที่เขาเคยใช้มาแล้วนะคะ กับคองโกรวันดา เรื่องโคบอลต์หรืออ้างว่าเคยใช้กับอินเดียปากีสถานด้วย
แสดงว่าไพ่เรื่องการเข้าถึงตลาดสหรัฐนี่มันสำคัญจริง ๆ นะครับ
สำคัญมากค่ะ
ฟังดูเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลเร็วนะ แต่ก็น่าจะสร้างความตึงเครียดไม่น้อยเหมือนกัน ทีนี้กลับมาที่ตลาดกันบ้างครับ สัปดาห์นี้เขาว่าเป็นสัปดาห์วัดใจจริง ๆ นะครับ เพราะมีแต่เรื่องใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ปฏิทินเศรษฐกิจนี่เอ่ออัดแน่นมากจริง ๆ มีทั้งประชุมเฟด ตัวเลข GDP ไตรมาส สอง ตัวเลขจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อมาพร้อมกันหมดเลย ซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะคะ ที่ตลาดจับตามากที่สุดก็คือเฟดนี่แหละค่ะ คาดกันว่าจะยังคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะคะ
ครับ อันนี้น่าจะตามคาด
แต่สิ่งที่รอฟังจริง ๆ คือสัญญาณว่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ โดยเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ ประมาณกันยาถึงพฤศจิกาค่ะ ซึ่งถ้อยแถลงของประธานเฟดหลังประชุมเนี่ยสำคัญมาก ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำๆหน่อยก็อาจจะเปิดทางให้ส่งสัญญาณได้ง่ายขึ้นค่ะ
นอกจากเฟดแล้วก็ยังมีเรื่องผลประกอบการบริษัทใหญ่ ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ฤดูประกาศผลประกอบการรอบนี้เริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะคะ ประมาณ แปด สิบสองเปอร์เซ็นต์ของบริษัทใน S&P ห้าร้อย ที่ประกาศออกมาแล้วกำไรดีกว่าที่คาดการณ์ไว้
ก็ถือว่าดีนะครับ
ค่ะ แต่สัปดาห์นี้ไฮไลท์เลยอยู่ที่กลุ่ม Big Tech สี่ บริษัท Microsoft Meta Apple Amazon ซึ่งมูลค่าตลาดรวมกันนี้มหาศาลมาก ๆ แต่ก็มีคำเตือนออกมาเหมือนกันนะคะว่า ให้ระวังผลกระทบจากเรื่องภาษี แล้วก็แนวโน้มในปี สองพันยี่สิบหก อาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนที่คิดกัน
โอ้โห ฟังดูมีทั้งปัจจัยบวก ปัจจัยที่ต้องระวังเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วตอนนี้เอ่อมุมมองของนักวิเคราะห์ในตลาดนี่เขาเอนเอียงไปทางไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างแบบมั่นใจไปต่อกับกลัวว่าหุ้นแพงไปแล้ว
ตอนนี้เหมือนเสียงแตกเลยค่ะ ฝั่งที่มองบวกมาก ๆ อย่าง Oppenheimer ก็ปรับเป้า S&P ห้าร้อย สิ้นปีขึ้นไปถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย จุดโน่นเลย เพราะเชื่อเรื่องดีลการค้า หรือ Piper Sandler ที่บอกว่าตลาดหุ้นรอบนี้มันขึ้นแบบมีส่วนร่วมมากขึ้น ไม่ได้กระจุกแค่เทคใหญ่เหมือนเดิมแล้ว
อืม ก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับ
แต่อีกฝั่งก็กังวลเรื่อง valuation ค่ะ เพราะ พี อี ของ S&P ห้าร้อย ตอนนี้มัน ยี่สิบสองจุดห้า เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ย สิบ ปีที่ สิบแปดจุดหก เท่าอยู่พอสมควร Morgan Stanley ก็ออกมาเตือนเรื่องความชะล่าใจ แล้วก็แนะนำให้เน้นเลือกหุ้นเป็นรายตัวหรือ stock pickers มากกว่าค่ะ
อืม
มันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ตลาดกำลังอยู่ในภาวะ melt up หรือเปล่า คือแบบวิ่งขึ้นแรงๆ โดยไม่ค่อยสนพื้นฐานเท่าไหร่ หรือกำลังจะเป็น blow off top คือพุ่งแรงครั้งสุดท้ายก่อนจะปรับฐานลงหนักๆ เพราะตอนเนี้ยคือแทบไม่มีใครกล้า short ตลาดหรือแทงว่าตลาดจะลงเลย หรือที่เขาเรียกว่าพวกหมีจำศีลกันหมดนะคะ
สรุปก็คือสัปดาห์นี้เป็นจุดวัดใจสำคัญจริง ๆ นะครับ มีทั้งแรงหนุนจากผลประกอบการ ความหวังเรื่องดีลการค้าต่างๆ แต่ก็ต้องมาเจอกับความจริงเรื่องเออมูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ความไม่แน่นอนจากท่าทีของเฟด นักลงทุนคงต้องมีวินัยมาก ๆ เลยช่วงนี้ กระจายความเสี่ยงให้ดี แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องระมัดระวังมาก ๆ แล้วก็ถ้าจะมองข้ามช็อตสั้น ๆ ไปนะคะ มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อเหมือนกันค่ะ คือการที่เราเห็นการใช้การเจรจาการค้าเป็นเครื่องมือหลักในนโยบายต่างประเทศแบบเข้มข้นขนาดนี้เนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าพันธมิตรทางเศรษฐกิจและการเมืองของโลกในระยะยาวไปเลยหรือเปล่า แล้วมันอาจจะสร้างความเสี่ยง หรืออาจจะเป็นโอกาสใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงในตอนนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ น่าคิดเหมือนกันค่ะ